สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลาก็มาส่งมอบรถโคตรสวยนะคันนี้บอกเลยโคตรสวยนะครับนี่ลูกค้าแฟนเพจของเราเดินทางมาจบเงินสดนะครับคันที่นะลูกค้ามารับตัววันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 ปี 2019 นะคันนี้ปี 2019 นะครับ ลูกค้าเห็นนะเห็นปุ๊บเตะตาดังตาบเลยนะครับ รีบเข้ามารับตัวกลัวไม่ทันว่างั้นนะครับ ลูกค้าแฟนเพจมาจากร้อยเอ็ดนะครับนี่กำลังจะรับตัวออกไปนะ นี่นะครับ สวยมากโคตรสวยน็อตไม่ตีคันนี้บอกเลยราคาเบาๆไปแล้วเด้อนี่นะครับรีโวคันงามมุ่งหน้าสู่เมืองร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยนะครับนี่ดากแมบแมบไปอีกแล้วนี่แม่เบิ่งเอาป้านงามอีหลีครับคันนี้พวนนะเปิดอาดลานแล้วครับ เปิดอาดลานแล้วเด้อมุ่งหน้าสู่เมืองร้อยเอ็ดเรียบร้อยครับนี่ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราซื้อขายกันแบบนี้เลยจริง ๆ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเราทุกคนทุกท่านเลย ที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ซื้อรถกับเรานะ อยู่ที่ไหนก็เดินทางมานะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการรถยนต์มือสองราคาถูกคุณภาพดี ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์โทร 095-669-8777 095-669-8777 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ